ครับผู้ชมครับมาพบกับรายการวสองวแปดธนิตไทยกับผมธีรพงศ์ช่วง ที่สี่นะฮะก็ชั่วโมงที่สองของรายการวันนี้นะครับวันนี้สองชั่วโมงรวดครับ เมื่อวานหลายๆท่านคงจะทราบนะฮะมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ หกต่อสามนะครับ ก็ไม่เห็นชอบด้วย รัฐธรรมนูญถือว่าเป็นโมฆะนะครับการเลือกตั้งสสเมื่อสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีมติออกมาว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อวานนะครับนายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์นะครับหัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญ ได้เปิดเผยคำวินิจฉัยการเลือกตั้งกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับมีคำร้องให้การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่นั้นนะครับ โดยผลการวินิจฉัยเห็นว่าคำร้องมีเหตุแห่งคำร้องว่าการจัดการเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งตามพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจำนวนหกต่อสามนะฮะหกต่อสามเห็นว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาขาดอีกยี่สิบแปดเขตเลือกตั้ง นะครับการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยขาดอีกยี่สิบแปดเขตเลือกตั้ง จึงถือได้ว่าการเลือกตั้งเมื่อสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไม่ได้เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักร โดยหากจัดการเลือกตั้งทั้งยี่สิบแปดเขตอีก ก็ไม่เป็นผลให้การเลือกตั้งเป็นการทั่วกันอีก จึงถือว่าการเลือกตั้งเป็นไปอย่างไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดวรรคสองนะครับ ก็อันนี้ก็ สรุปว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้วินิจฉัยเลยครับว่า ไม่เห็นชอบนะครับก็คือเป็นอันตกไปนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือว่าเป็นโมฆะนะฮะหกต่อสาม หกต่อสาม ส่วน สำหรับ ตุลาการเสียงข้างน้อยมีสามท่านนะครับ หกต่อสามนี่มีสามท่านที่ไม่เห็นด้วยก็คือ นายชัดชลวรนะครับนั่นนี่คือตุลาการเสียงข้างน้อยมีสามคนนะครับมีนายชัดชลวร นายอุดมศักดิ์ นิติมนตรี นะครับและนายเฉลิมพล เอกอุรุนะครับ ก็คือหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติหกต่อสามการเลือกตั้งสสสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดเนี่ย ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญถือว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ เนื่องจาก ไม่จัดการเลือกตั้งวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรนะครับก็มีมติเสียงข้างน้อยสามก็คือที่ไม่เห็นด้วยคือนายชัชชลวรนายอุดมศักดิ์นิติมนตรีและนายเฉลิมพลเอกอุรุนะฮะอันนี้คือไม่เห็นด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้นะฮะเช่นเดิมนะฮะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะหนึ่งทุ่มเกือบจะสองทุ่มนายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ขึ้นเวทีปราศัยที่เวทีลุมพินีนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยหลังจากทราบว่าศาลวินิจฉัย ให้การเลือกตั้งเมื่อสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะนะครับ ก็เลยบอกว่า ได้ขึ้นปราศัยนะฮะบอกว่า ถือว่าเป็นชัยชนะของมวลมหาประชาชนขั้นหนึ่ง อย่างไรก็ตามมีคนถามว่า และจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับอันนี้คุณสุเทพพูดนะครับ คำตอบเรื่องนี้คือ สุดแต่ว่าไปถามใคร ถ้าไปถามนายสุสุภชัยสมเจริญประธานกกต.ก็บอกรอให้สถานการณ์ทางการเมืองสงบ กกต.พร้อมจัดเลือกตั้งใหม่ โดยอาจต้องหารือพรรคการเมืองต่าง และเชื่อว่าการจัดการเลือกตั้งใหม่จะไม่มีการคัดค้านซ้ำรอย ซึ่งขอเรียนประธานกกต.ว่า อันนี้คุณสุเทพพูดนะฮะ ท่านพูดถูกหมด ยกเว้นเรื่องเดียวคือที่บอกว่าการจัดเลือกตั้งใหม่จะไม่มีการคัดค้านซ้ำรอย เพราะจะมีการคัดค้านมากกว่า มากกว่าเดิมแน่ ไม่ซ้ำรอยคือแต่มากกว่าเดิมแน่หมายถึงว่าจะคัดค้านถึงที่สุดนะฮะเยอะกว่าเดิมนะฮะ เนื่องจากมวลมหาประชาชนเรียกร้องการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งมาตลอด ดังนั้นกกต.อย่าพยายามให้เหนื่อยหรือให้เปลืองงบประมาณ เพราะประชาชนยังไม่พร้อมจะไปเลือกตั้ง และถ้ายังดันทุรังต่อไปก็จะเป็นโมฆะแน่นอน ก็แสดงว่าจะเป็นโมฆะรอบที่สองนะฮะ อันนี้คุณสุเทพพูดนะครับบนเวทีเมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้ฮะ นอกจากนั้นนายสุเทพยังกล่าวถึงการที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเนี่ยบอกว่าจะไปชุมจะไปประชุมกับรัฐบาลเพื่อกำหนดการเลือกตั้งว่า ถ้าไปประชุมแล้วตราพระราชกฤษฎีกาถ้าไปประชุมแล้วตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาใหม่ ตนก็ยืนยันว่าเรายังไม่เอาด้วยเหมือนเดิม และที่นายสมชัยบอกว่าจะเชิญหัวหน้าพรรคการเมืองมาหารือนั้น ไม่ว่าพรรคไหนจะตกลงอย่างไรนะฮะแต่มวลมหาประชาชนไม่ใช่พรรคการเมือง เรายืนยัน เรายืนยันนั่งยันนอนนันว่าไอ้เขาไปนอนยันว่าไม่เอาเลือกตั้งระบบเดิม กฎหมายเดิมเพราะเราต้องการปฏิรูปประเทศไทยก่อน ส่วนเงินการจัดเลือกตั้งที่ผ่านมาจำนวน สามพันแปดร้อย ล้านบาทนั้น รัฐบาลควรรับผิดชอบ โดยกกต.ต้องไปฟ้องเรียกเงินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพราะมีแต่รัฐบาลที่อยากเลือกตั้ง อันนี้คุณสุเทพพูดนะครับแล้วก็บอกต่อไปว่าถ้าไม่ปฏิรูปประเทศก่อนนะครับจะเลือกตั้งกี่ครั้งกี่หนประชาชนก็จะให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ สู้มาตั้งสี่เดือนแล้วจะยอมแพ้ง่ายไม่ได้นะฮะแก้ไขสู้มาตั้งกี่เดือนแล้วไม่ใช่สี่ครับสู้มาตั้งกี่เดือนแล้วจะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้ เราประชาชนจะสู้ไม่ยอมแล้ว อย่าฝันหวานว่าจะนั่งรักษาการต่อไป มันตอบไม่ได้แล้วเพราะกรรมกำลังติดปีกวิ่งตามมาแล้ว อีกไม่นานปปช.ก็จะชี้มูลโครงการทุจริตจำนำข้าว อย่างมากรัฐบาลก็คงไม่รับคำวินิจฉัยเอามวลชนมาเย้ยวๆแล้วก็จะมาเอามวลชนของเราออกมา เราก็จะเอามวลชนของเราออกมานะฮะ ถ้ายังอยู่อีก รัฐบาลก็จำเป็น จำอ่าก็เป็นจำเลยคดีฆ่าคนตายที่สะพานผ่านฟ้าอันนี้คุณสุเทพพูดนะครับก็พูดว่าก็สรุปว่า ไม่เอานะฮะถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่นี่ก็ไม่เอาจะต้องมีการปฏิรูปประเทศก่อนนะครับ มาดูทางด้านพรรคประชาธิปัตย์นะครับเมื่อวานฮะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ได้ออกมาชี้แจง ในกรณีถ้าหากมีการเลือกตั้งเป็นโมฆะนี่นะฮะตอนนี้พูดประมาณ สิบเอ็ดโมงยังไม่รู้นะครับนายอภิสิทธิ์บอกว่า ได้เรียกประชุมเป็นการภายในกับรองหัวหน้าภาคต่างๆนะฮะ มีรองเลขาธิการภาคและกรรมการบริหารภาคบางส่วน โดยใช้เวลาประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้เรื่องการเตรียมความพร้อมในการลงสมัครรับเลือกตั้ง หมายถึงถ้าสมมติว่ามีการเลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับ โดยมีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบให้รองเลขาธิการพรรค แก้ไขให้รองเลขาธิการภาค เน้นทำพื้นที่และรับผิดชอบพื้นที่ตามรายภาคอาทินายอัศวินวิภูสิรินะครับรองหัวหน้าภาคเหนือ ร่วมดูแลพื้นที่กับนายวราพัฒน์แก้วทอง รองเลขาธิการพรรคภาคเหนือ คุณหญิงกัลยาโสภปนิชรองหัวหน้าภาคอีสาน ร่วมดูแลพื้นที่กับนายวิรัตล่มเย็นและนายสุภชัยศรีล่านะครับ ส่วนนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภาคกลางรับผิดชอบพื้นที่กับนายสิริโชคโสภา รองเลขาธิการภาคภาคกลาง นายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองรองหัวหน้าภาคกทมเนี่ย ดูแลภาคกทมและนายนิพิษอินทรสมบัตินะครับรองหัวหน้าภาคใต้เนี่ย จะดูพื้นที่ร่วมกับนายเทพไทยเสนพงศ์ รองเลขาธิการภาคใต้ ในกรณีที่พรรคส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งนะฮะในกรณีนะครับแต่นี้ยังไม่ตอบว่าจะลงไม่ลงนะฮะจะมีการบอยคอตหรือไม่อันนี้ ต้องรอประชุมพรรค ต้องรอประชุมกรรมการบริหารพรรคชุดใหญ่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับอันนี้ยังแทงกักอยู่ ยังไม่บอกว่าจะบอยคอตหรือไม่บอยคอตนะฮะจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคชุดใหญ่อีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับอันนี้คือ นายพิสิทธิ์นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคการเมือง พรรคประชาธิปัตย์และก็ พรรคพรรคฝ่ายค้านนะครับ ได้มาแถลงเมื่อวานนี้นะฮะ และก็นายอภิสิทธิ์ยังบอกว่า จะมีการลงเลือกตั้งหรือไม่เนี่ย ให้ยิ่งลักษณ์ไปเจรจากับสุเทพก่อนนะครับนะครับ ก็คือบอกว่า ให้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปพูดคุยเจรจาตกลงกับสุเทพไม่ได้ก่อน นะครับจึงจะลงเลือกตั้ง ส่วนข้อมูลเป็นไงก็ต้องดูการดูการประชุม คณะกรรมการบริหารพรรค วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะที่ กองสลากนะฮะเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบโมง พุทธอิสระเนี่ยได้นำมวลชนนะครับ ไปที่หน้าสำนักงานกองสลากถนนสนามบินน้ำครับมีการเทข้าวเปลือกด้วยครับ เมื่อวานเวลาประมาณ สิบโมงนะฮะ สิบโมง พุทธอิสระนำผู้ชุมนุมจากเวทีศูนย์ราชการเจ้าคณะและชาวนาส่วนหนึ่งนะครับ ขนข้าวใส่รถสิบล้อ และเคลื่อนด้วยรถบรรทุกสิบล้อมีรถบัสรถตู้และรถอีแตนหลายคันนะฮะเดินทางไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ย่านถนนสนามบินน้ำจังหวัดนนท์ครับ เพื่อเจรจาขายข้าวให้กับชาวนา จำนวน หนึ่งร้อยสิบหนึ่งจุดสอง ตันนะฮะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ตัน โดยเสนอราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ หากสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ย ไม่ตกลงจ่าย จะไม่ให้เจ้าหน้าที่และพนักงานออกมาจากสำนักงาน เพราะบอกว่าอยากให้พนักงานได้ร่วมรับรู้ความเดือดร้อนของชาวนา นะครับโดยได้ยื่นเงื่อนไขให้สำนักงานสลาก ว่า ยื่นเงื่อนไขนะฮะว่า หากไม่นำเงินมาช่วยซื้อข้าวชาวนาเนี่ย ต้องล็อกหวยรางวัลที่หนึ่ง โอ้ ให้สำนักงานสลากล็อกหวยให้ครับ ต้องล็อกเลขรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายรถบรรทุกที่บรรทุกข้าวมาวันนี้แหละ ได้แก่ แปดสอง ล็อกเลขท้ายแปดสองนะฮะและก็ทะเบียนเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า รถที่บรรทุกมาเนี่ยครับ บอกว่าหากไม่เอาเงินมาซื้อข้าวชาวนาที่มาเทตรงเนี้ย ที่บรรทุกประมาณตอนนั้นยังไม่เทครับ จะต้องล็อกเลขวันที่หนึ่งนะฮะ ตามทะเบียนรถสิบล้อที่ขนข้าวมาเนี่ยเขาเบือกนี่ฮะที่เห็นในภาพเลยครับ ก็คือเลข เลขท้ายแปดสอง แล้วก็เลขสี่ตัวนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าโอ้ให้สำนักงานสลากกินแบ่งล็อกเลขครับ นะต่อมานะฮะทางทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยโดยนายวินัยพุทธเบศนะฮะพุทธิเบศนะฮะ หัวหน้าสำนักงานกฎหมายหัวหน้าสำนักงานกฎหมายนะฮะของสำนักงานสลากเนี่ยได้ออกมาพูดคุยเจรจาขอเงื่อนไขนะฮะร้องเรียนเพื่อพูดคุยกัน บอกว่าจะนำเข้าไปที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณา เนื่องจากเป็นเรื่องใหญ่นะครับ และผู้อำนวยการกองสลากก็ติดภารกิจไม่อยู่ด้วย แต่การพูดคุยไม่เป็นผลครับ พุทธอิสระเลยสั่งให้รถบรรทุกข้าวเนี่ยเทข้าวเบื่อครับหน้าอาคารนะฮะตามที่เห็นภาพเลยครับ หน้ากองสลากเลย และก็ใช้รถไถนาไถกองข้าวไปปิดประตูทางเข้าออกครับ พร้อมทั้งบอกว่า หากไม่รับเงื่อนไขชาวนาจะปักหลักชุมนุมที่สำนักงานสลากเนี่ยไปถึงวันที่ยี่สิบสี่เลย นะถึงวันจันทร์เลยนะครับโดยทั้งเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะก่อนเที่ยงนะครับ นางวิมลลักษณ์บุญยิ่งยงสถิตนะฮะรองผู้อำนวยการสลากเนี่ยได้ออกมาพูดคุยนะฮะขอให้แกนนำได้เปิดทางเข้าออก แต่ผู้อิสระอนุญาตให้เฉพาะเด็กและผู้หญิงและผู้สูงอายุออกจากอาคารเท่านั้นนะครับแต่คนอื่นห้ามออก จนทั้งเวลาประมาณบ่ายสี่นะครับ กองสลากเลยยอมรับข้อยอมรับข้อเสนอครับก็คือ อนุมัติจะขอจ่ายเงิน ผ่านมูลนิธิธรรมอิสระนะครับในวงเงิน หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทครับได้มีการลงนามร่วมกันนะฮะก็คือตกลงยอมจ่ายเงินนะหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทตกลงลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันระหว่างพุทธอิสระระหว่างนายพายัพและก็ทนายความนะฮะแล้วก็ รองผู้อำนวยการ สำนักงานสลากสองคนนะครับคือนางวิมลลักษณ์และก็นายบุญส่งนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ จากนั้น พุทธอิสระจึงได้นำมวลชนกลับนะครับอันนี้เป็นการนำกองใครไม่ใช่กองสิข้าวเปลือกไปเทที่สำนักงานสลากกินแบ่งเมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ไปติดตามรายละเอียดรวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงต่อไปครับช่วงนี้พักก่อนครับ